เพื่อนบ้านอย่างเมียนมาหรือจะเป็นในด้านประเทศไทยครับที่ได้สามคะแนนแล้วลูกครับหลุดขึ้นมา
โอ้ พงเมียง แล้วก็เจ้าพงเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
โอ้
โอ้แบบนี้เฮียแล้ว
แล้วก็
เฮ้ย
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 โก โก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  เอาละครับขยับมาที่โอกิติคุณไหลมานัดโหดโก้
โก้
ไม่ผ่านในด้านนี้แล้วครับ
นี่ครับเรนซันครับสามราชบุรีออกมาที่สู่เมธีแล้วโอ้โหแล้วหลุดมาอย่างนี้มีวิธีวัชระขวัญมงคลเรียบร้อยเลยครับโอ้โห
เอาแล้วครับเอาจนได้ครับเจ วัชระขวัญมงคลเนี่ยแก้หน้าให้ทีมชาติไทยไล่สวนมาแล้วเฮียแล้วแล้วก็โก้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 
โก้
โก้
เฮ้ย
ยังอยู่
โอ้เอาเลยครับแล้วโยกมาโซมู เอาเฮ้ย
แล้วก็ หูนี่กับเป็นนาที
ในฐานะท่านรองครับเขาบอกว่าจะเป็นท่านรองที่ดีและโยกยาวมาทำราชบุรีผู้สิบเราเข้าที่บอลระวังกันด้วยแล้วก็แพบ
แพบ
คว้าไปสองคว้าไปสามแล้วหลุดมาจังหวะนี้มีพื้นที่เจ้านั้นนิพัฒน์โอ้
โอ้ ยังไม่ผ่านครับผู้รักษาประตูดีหนึ่งประเภทหนึ่งครับ โอ้นี่ครับปัดทิ้งออกไปโอ้แล้วมีผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสามนี่ ก็ต้องบอกว่าเป็นด้านชาลี
โอ้
ยกมาจังหวะนี้ครับยังไม่ผ่านเหลืองนัดโทษใส่ขวาโอ้แล้วมา
แล้วดอนกลับมาสิงห์บุรีก็เจอมานี่กูก็เจอบ้านมึงอยู่ไหนวะเนี่ย
ในบ้านเมืองไทยสมโอใส่ซ้าย โอ้แล้วตรงนี้สับหลอก สมโอเอาไหลเฮ้ย
เฮ้ย
ดีสูตรมาที่เวนอะไรครับหรือพงเมีย พงเมียให้มาด้านซ้ายโยกมาสุดเส้นหลังแล้วยัดมา
โอ้ โอ้แล้วใส่ขวาครับแม่โดนกระแทกมาทั้งคู่ครับโอ้เอาครับแล้วลองยัดมาโว้พงเมียงอีกแล้วครับโอ้โห
เจวัชระขวัญมงคลให้มาเดนหน้าอาลีเอ้าแล้วโดนขโมยเรียบโอ้โห
เอ้า ใส่บัณฑิตป่าพ้นไผ่ลองใส่โอ้โหกิตติขุนลองใส่ซ้ายก็ไม่ผ่านครับบาด้าครับอาลีดักเฉยอะ
และสวนเลยทีเดียวครับเอาแล้วก็ชาวสวนเมียนมาชอบสวนอยู่แล้วแล้วก็
ว้าวเรื่องของโซเด
โอ้นี่ครับห้าทุ่มครับหนึ่งพันโอ้จังหวะนี้มันไม่ได้ฟาวอยู่แล้วครับเอาครับมาดูเกมต่อครับเปิดยาวๆมาก็หลุดซ้าย
พงเมียน
ผงเมียน
โอ้โห อู้แล้วลองมาอย่างนี้
นี่แหละก็ใช้ได้ครับต้องอย่างนี้ครับแล้วเจอยาลวกาศโอ้โหสดมา ยกยาวๆอาลีเอาแล้วพักไว้จังหวะนี้เข้าทางสารัต ขอไปสารวุฒิยัดมา
โอ้นี่ไหลเอ้าแล้วไปหลอกแถวสองเลย
แมนยูต่ออะไรเอาเอาอย่างนี้เอาราคาต่อละ แมนยูจะไปลองได้ไง
โอ้แล้วไหลมาจังหวะนี้
โอ้โห
ราคาเสมอเนี่ยเอาชนะแพ้เลยอ่ะ
ไม่เอาแมนยูทีมงานของ SAWDAY อาลี แล้วก็เวลา
สองนาที
two minute time
ต่อจากนี้
บบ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 
เอาละครับต่อจากนี้ไปว่ายังไงจะทันไหมครับ
พุบพับ
แล้วก็เฮ้ย
ฉลาดอุ้ยชเรื่องนะ
โอ้โห
อู้แล้วหน้าประตูคว่ำลงไปใครวะน่ะโอ้นี่ครับเป็นด้านสรายุทธครับมาล่วงไปแต่ว่าผู้สินไม่ว่าอะไรไปต่อจับพยายามเพื่อนแล้วตรงนี้มาแล้ว ออกข้างไป
แล้วก็โมเอลาครับ
ชมฮะ โอ้โหนิ่งจัด
โอ้ เฮ้ย
เฮ้ย
เรียบร้อย
โอ้โห
เรียบร้อย
โอ้เดี๋ยวมาดูครับพงเมียน ยิงเพื่อ
ชัยชนะ
ยิงเพื่อ
ยิงเพื่อ ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ ชมครับ เรียบร้อย โอ้โห
แล้วก็เป็นด้านซอลและก็ซอเดครับพวกเขาได้ เข้ารอบไปที่หนึ่งของสายดีครับแล้วนะชอนครับจะต้องไปชิงในด้านต่อโอสถครับ
โอ้โหนี่ครับถ้ากับว่าเราจะต้องเสียทีมชาติไทยไปหนึ่งทีม
ถูกต้อง
โอ
อ่าครับมาใครเจอซอเดทีนี้น่ากลัวครับต้องไปทำงานบ้านให้ดีๆเลยครับ
้